สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนใน MadeMyDream Channel นะคะ และวันนี้นะคะจูนจะมาทำอาหารไก่สูตรอินทรีย์นะคะ ก็คือจะใช้ตัวต้นกล้วยแล้วก็พืชผักพวกนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็หมักกับกากน้ำตาลทิ้งไว้ 5 วันนะคะ แล้วค่อยเอามาให้น้องไก่กินนะคะ สำหรับวัตถุดิบที่จูนเอามานะคะ ก็จะมีตัวต้นกล้วยนะคะ โดยจะใช้หยวกกล้วย แล้วก็มีใบตอง ก้านกล้วยด้วยนะคะ ใบเตย ใบกระถิน ใบสะเดานะคะ ใบพลูนี่ก็เก็บมาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไก่จะกินเป็นหรือเปล่า คะน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้คือมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวลองใส่ไปแค่2ลูก แล้วก็ตัวที่เน้นแล้วก็แถมมานะคะ ก็คือนี่ค่ะ บอระเพ็ดนะคะ ก็จูนจะสับบอระเพ็ดใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนเริ่มตกอากาศเริ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวน้องจะไม่สบายเอา ก็เรามาเริ่มสับวัตถุดิบกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจูนก็สับวัตถุดิบเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาคลุกเคล้าวัตถุดิบกันนะคะ อันนี้ใส่เกลือป่นไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะใส่กากน้ำตาลลงไปนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า จูนได้เติมกากน้ำตาลลงไปในวัตถุดิบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาผสมให้เข้ากัน แล้วก็เก็บไว้ในถัง เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เพราะว่าจูนคลุกมือเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอาวัตถุดิบที่หมักไว้นะคะ ใส่ถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยให้น้องกินวันหลังนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จูนจะเอาไปให้น้องกินตอนนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้องไก่จะกินหรือเปล่า ตอนนี้นะคะจูนเอาอาหารจากธรรมชาติเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาทดลองให้ไก่กินเป็นครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะคะ ก็ดูนะคะว่าน้องเนี่ยกินกันทุกตัวนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ยังพักผ่อนยังนอนอยู่นะคะ ยังไม่ได้มากิน อันนี้นะคะสำหรับอาหารจากธรรมชาติที่จูนเอามาใส่นะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ใบตองหยวกกล้วย กระถิน สะเดา ใบเตยนะคะ แล้วก็มีแอบไปตัดคะน้าแม่มานะคะ อันนี้แม่ไม่รู้นะคะ อัดคลิปลงแล้วแม่ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีใบพลูนะคะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ทดลองเก็บมาประมาณ1เถานะคะ ก็จะมีใบพลูแล้วก็ บอระเพ็ดนะคะ จูนสับบอระเพ็ดใส่เข้าไปในอาหารกะละมังนี้ด้วยนะคะ ก็โอ้โห อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ อร่อยมากนะคะ ลงกะละมังเลย ครั้งที่แล้วลองทำให้ไก่กินครั้งแรกเนี่ย ปรากฏว่า feedback ดีนะคะ ไก่เนี่ยกินหมดเลยนะคะ ก็เอาวัตถุดิบจากธรรมชาติเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่พูดไปแล้ว ก็เอามาผสมรำแล้วก็ปลายข้าว เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอามาให้น้องกินค่ะ ก็จะมีพวกอาหารจากธรรมชาติเมื่อกี้ แล้วก็ ที่หมักผสมกากน้ำตาลเกลือไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่รำแล้วก็ปลายข้าวนะคะ ตัวนั้นก็หมักทิ้งไว้ในถังอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ผสมรำกับปลายข้าวให้น้องกิน โอ้โห อันนี้คือไม่ได้กินหมดนะ คว่ำหมด ใช่ไหม นี่นะคะก็โอเคนะคะ ก็เราใช้อาหารจากธรรมชาติเนี่ยจะได้เป็นการลดต้นทุนเรื่องหัวอาหารนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่าย และอีกอย่างน้องไก่ก็ บริโภคดีด้วยนะคะ อันนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยว จูนจะต้องลาไปก่อนนะคะ อาหารเม็ดตัวนี้น้องก็ให้ไว้เผื่อๆนะคะ แต่น้องยังไม่กินนะคะ ตอนนี้กินอาหารธรรมชาติอยู่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ